สวัสดีจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้ะ เข้าป่าคือเก่าจ้ะมื้อนี้ หายห่างไปโดนน้ำปลาเฮ็ดเนาะจ้ะได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกจ้ะยายมาเลาะประมาณเกือบบ่ายสองเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แต่ว่าสิมันบ่มันถ้าลุ้นกับยายเนาะจ้ะเดี๋ยวยังยายก็เอาละพอได้อ้อได้แกงเนาะจ้ะพี่น้อง พอเฮ็ดละโงกเหลืองจุ่มหนึ่งจ้ะ สิงะแล้วล่ะจ้ะพี่น้องบ่แม่นจุ่มดอกจ้ะนี่ ไปแกงเนาะจ้ะ ถ้ารุ่นกับยายว่ามาอัน บ๊ายบายว่าสิมันได้แกงหรือบ่ได้แกงเนาะจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ คือว่าเฮ็ดปลายฤดูเนาะจ้ะ มันก็สิออกบ่หลายจ้ะมาเล่มมาสายๆเนาะจ้ะ มาเล่มเบิ่งเพื่อได้แกงจ้ะพี่น้อง สามจุ่มจ้า มาสายๆบ่แม่นสายๆล่ะจ้ะค่ำเลยล่ะจ้ะพี่น้องได้ยินข่าวเพิ่นว่าเพิ่นได้เฮ็ดปวกหลายยายก็เลยอยากมารอเบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะ แล้วแกงบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ย่างจนเมื่อยก็เห็นดอกหนึ่งจ้ะ คือบ่เนาะยายมื้อนี้ เป็นแดงหนาจ้ะ เลี้ยงหมูก็ได้สามสี่ดอกจ้ะกำลังได้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดเอาสมเลยจ้ะนี่ จักสิได้แกงหรือบ่ได้แกงเนาะจ้ะถ้าลุ้นกับยายเบิ่งจ้า สิได้แกงอยู่บ่ล่ะพี่น้อง มันกระเพาะเบิ่งแน่จ้ะพี่น้องนี่ โอ้ บ่แต่ได้แกงให้เนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ได้แกงบ่เนาะจ้ะ เฮ็ดแดงหน่อยจ้ะ อู้แท่งจ้ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นไปหาไสคือได้เนาะจ้ะ ถ้าขึ้นพระลานได้ขันจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นละโงกดงจ้ะ โอ้เฮ็ดหน้าหวานดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ใช่มารอหาเห็ดปอบดเคยเก็บก็บ่มีจ้ะ กายนี่ไรจ้ะยายเก็บงวดก่อน มันออกเป็นหม่องเพนเหลืองหม่องออกบ่เนาะจ้ะ เขาดินเกิดจ้ะพี่น้อง เริ่มคือเก่าแล้วจ้ะ พอได้อ้อเนาะจ้ะ เก็บพัฒนาย่าเก็บสมมาเลยจ้ะพี่น้อง ข้าวดินจ้า เล่มพอได้แกงจ้ะ เอาอีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยเห็ดอึดจ้ะพี่น้อง ตายตาย อย่ามาหาเด้อจ้ะ สวายายเอ็มตัว ปกติยายมาหาเห็ดนี่บ่ผ่านเด้อจ้ะพี่น้อง ยายมาเมื่อก่อนก็บ่ได้ จนได้แกงใส่น้ำไหม้บง มาเมื่อนี้ก็บ่มานคือกันจ้ะถ้าเบิ่งรุ่นฮอดตอนจบว่าสิได้แกงบ่จ้ะ นี่เห็นอีกดอกหนึงจ้ะ ถ้าไปเป็นขาวดินเลยจ้ะ เล่มเห็ดขาวดินแล้วจ้ะไปแกงบานนี่ แต่ดอกหนึงโอ้ย เอาจ้ะ เพิ่นบ่มี เห็ดขาวดินก็อืดอืดคือกันจ้ะ เล็บน้ำยายจ้ะ อืมแต่ดอกหนึ่ง ว่าสิมาตามหาเห็ดปวกแล้วจ้ะบ่เห็นพ่อดอกจ้ะพี่น้อง เห็นแต่พี่น้องเพิ่นได้จ้ะ จ้ะ บ่เห็นเห็ดปวกก็ได้เห็ดกระดินยังบ่มีจ้ะ ขาวดินจ้ะ บ่จ้ะ เก็บพัฒนาย่ายเก็บสมไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย พอสองจูมจ้ะพี่น้อง ว่าบ่จีมดอกบ่เอาอันโบกเพิ่นเนาะจ้ะ เป็ดละงูกดงเขาดงจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ มีสองจูมจ้ะ แต่สี่จูมอยู่นี่จ้ะพี่น้อง มีสำนีบ่เนาะจ้ะ แล้วพี่น้องเพิ่นบัง มันได้จูมเพิ่นเฮ้ โอ้ย เพิ่นบังยายบ่เห็นนี่จ้ะ หาจูมจ้ะอยู่นี่ ไปเพิ่นไปเสือเพิ่นจะโบกมัน ยายก็สิเอาแต่ดอกจ้ะ พอสามบานจ้ะ จ้ะ เห็ดปวกคือสิบ่มานดอกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง หาเล่มหาอะไรให้เลิกโงเฮ็ดขาวดินไปเลยเนาะจ้ะ ข้าสิพางให้เห็ดปวกคือสิบ่ได้แกงจ้ะพี่น้อง เอาเห็ดหน้าบ้านน้ำยายอีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดหน้าบ้านจ้ะ โลกนกหน่อยจ้ะพี่น้อง ได้มาแล้วจ้ะพี่น้องได้ยายสิเปิดให้เบิ่ง มาแล้วจ้าสิได้แกงอยู่จ้ะบ้านนี่ บ่จ้ะนี่ ยายบ่เอาโบเพิ่นจ้ะยายสิดึงเอาแต่จากสีเนาะจ้ะ ให้เพิ่นไปเกิดต่อไปจ้ะ สิได้แกงอยู่บาทนี่เป็นแบบนี้มาละดอกสองดอกเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง ที่ห้าดอกจ้ะอยู่นี้ พวกคุณด้วยจ้ะไปเป็นเสือต่อจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า ได้บ่บ่เอาโบกะลีได้จ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นเป็นเสือเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่งไข่จ้ะพี่น้อง จ้ะ สี่ดอกจ้ะอยู่นี่จ้ะ มีสามดอกจ้ะพี่น้อง สามจูมงามๆเลยจ้ะ เพิ่งไข่จ้ะ ข้าวดินจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ดอกก็บ่สมบูรณ์จ้ะพี่น้อง ฝนตกดีหลายมันเลยดอกบ่สมบูรณ์เนาะจ้ะ ตัวได้เปื่อยใหญ่ก็บ่เอานี่ก็บ่เอาจ้ะนี่ ได้ดอกเดียวจ้ะ วันนี้จ้ะพี่น้อง มีแนวกินเพิ่นเครื่องหนึ่งเนาะจ้ะ แต่ว่าดอกนี้งามจ้ะพี่น้อง ตัวน้อยสองกันเห็นบ่จ้ะนี่ ยายสิบ่เก็บปกไว้ ก็เหลือแต่ดอกใหญ่เพิ่นเนาะจ้ะ งามจ้ะพี่น้องงาม ดอกหนึ่งจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ยส่วนเพิ่นเอาละจ้ะได้ส่วนละจ้ะพี่น้อง ตัวนี้มีแนวกินเพิ่นเนาะจ้ะ ได้สิตามเฮ็ดปวกบ่เนาะมื้อนี้ จ้ะ ตัวน้อยเพิ่นจ้ะ ได้ว่าสิบ่เอากับมือสูนเพิ่นก็เลยได้เก็บเอาเนาะจ้ะ อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เพิ่งไข่จ้ะ ไปไปหลุดกับยายยายสิไปลงเบิ่งเฮ็ดเพิ่งเขาใหญ่เลยจ้ะว่าสิมีบ่จ้ะ ปกติเฮ็ดอันนี้ออกเพิ่นสิมีเนาะจ้ะ เพิ่งเขาใหญ่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มึงยายจะเอาให้เบิ่งหนุ่มและเฒ่าเนาะ แกงได้อยู่จ้ะบ่ถือว่าเฒ่าจ้ะ ดอกใหญ่ๆจ้ะ ไปไปเอาจูมกับยายจ้ะ ได้เห็นอีกสองจูมเนาะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ นี่จ้ะ จูมหนึ่งจ้า งามเด้อจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า ถ้าแกงได้บ่ได้เด้อยายจะปาดให้เบิ่งเด้อจ้ะ แกงได้อยู่จ้ะพี่น้อง ไปสิหาดอกเลยเด้อจ้ะเฮ็ดเผิงข้าวใหญ่ อีกดอกหนึ่งจ้า มาแล้วจ้ะพี่น้อง แกงได้อยู่จ้ะ เอาไปให้ผู้เฒ่าแกงเนาะจ้ะ พี่ดอกหนึ่งจ้าจะเอาไปเสือเพิ่นจ้ะตัวนี้ โอ้ยจ้ะปาดเบิ่งเนาะก่อนจ้ะ แกงได้คือกันจ้ะไปให้ผู้เฒ่าแกงเนาะจ้ะ งามๆจ้ะ มันน่าจะนี่ งามๆเลยจ้ะ แล้วอีกดอกนึงจ้ะ ยายหมานเลยจ้ะพี่น้อง มาตอนค่ำกับหมานตอนค่ำเนื้อบานนี่ โอ้ยหมานเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่ยายจะเปิดให้เบิ่ง มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้า ดอกยักษ์จ้ะ ปื้อ มาแล้วจ้ะพี่น้อง อีพ่อเฮ็ดอีแม่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ยายมาละบาทนี่ โอ้ย ตายตายตาย อีพ่อเฮ็ดอีแม่เฮ็ดจ้ะ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้า อุ้ยพี่น้องเอ้ยบาทนี้เต็มตาละบาทนี่ จูมจ้ะ งามบ่จ้ะจูมเพิ่น พี่น้องเฮ็ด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  ดอกยักษ์จ้า โอ้ย พี่น้อง ตกน้ำมาหันจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ โอ้ เต็มตาเลยจ้ะ พออยู่เลยจ้ะดอกนึง งามเลยจ้ะ เดี๋ยวยายจะปาตีนเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องปาที่ไม่นี่ละ ให้เพิ่นเกิดใหม่ จะเปิดให้เบิ่ง มันบ่จ้ะนี่ จ้ายายเดี๋ยวคุยเสือใส่อยู่พี่น้อง คืออยู่บ้านนี่ เนาะจ้ะ จะจูมกับยายจ้ะพี่น้องไปจูมมัน ยายเห็นจูมมันอยู่แสวะ ยายเลี้ยวเห็นอยู่หันน่ะ ทางไหนเนาะ เห็นบ่จ้ะนี่ ย่านเนี่ยย่ายย่านเนี่ยคุยกับตาใส่แล้วจ้ะพี่น้อง ตัวนี้โอ้ยมันอัน มันอันนี้จ้ะ บีมันเป็นเสือมันแบบจ้ะ นี่ดอกหนึ่งพอตกหลายจะก็แบบจ้ะพี่น้อง สิได้อยู่สองดอกจ้ะนี่ดอกหนึ่งจ้ะ ที่เพิ่นแกนเนาะจ้ะ สองดอกแบบจ้ะ มาจ้ะนี่โอ้ย อีกดอกหนึ่งจุ่มหนึ่งจ้ะ ถ่ายเบิ่งคักๆจ้ะพี่น้องคำเท่านั้นยัง พอเฮ็ดบานนี่ มาจากสามดอก สามดอกแกงกินอิ่มเลยจ้ะ มาจ้ะนี่ ได้กระมาแล้วจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ปัญหากระเบื้องเก่า ไม้เก่าเลยจ้ะพี่น้อง ยายบ่ได้ไปไม้ใหม่จักเทื่อหรอกจ้ะพี่น้อง งามจ้ะ สิเมื่อยังพอเฮ็ดบานพี่น้อง ยายสิใช้ใช้ละเมื่อบานนี่ โอ้ย เป็นดอกใหญ่ดอกงามจ้ะพี่น้อง ยายสิใช้ใช้น้อบานนี่ อีกดอกหนึงจ้ะนี่ หาบ่ใจเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยคักดอกใหญ่ขนาดขนาดเต็มตาเลยเห็นบ่จ้ะนี่ งามจ้ะ ที่ท้องจ้ะ งามจ้ะ อีกสองจูมจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องงาม ยายจะพามาเอาอีกจุ่มหนึ่งจ้ะนี่ แต่ว่ายายใส่ใส่ใส่กับบุหูคือกันเลยจ้ะพี่น้อง มันละได้หลายเลยจ้ะยายจะเก็บกองไว้จ้ะพี่น้อง มันบ่จะพูด หาตายมาใส่ จะหาหยังใส่ละจ้ะพี่น้อง เอาอีกจ้ะดอกหนึ่งนี่จ้ะ นี่จ้ะนี่ โอ้ แต่คุยเสือแล้วพี่น้อง เป็นยายเกตละบานนี่ ยายก็สะพัดเป็นเสือเพิ่นเนาะจ้ะกับเพิ่นบานใหญ่แห้งมาเฒ่า มาจ้ะนี่ ไปเกิดอีกปีหน้า สรุปผลงานจากยายเอ็มพาเลาะจ้ะพี่น้อง หมานเจ็ดบ่มีตาใส่จ้ะเบิ่งแน่จ้าผุดก็เต็มจ้ะกองนี่จ้ะ ยายก็มัดเสือเลยเด้อจ้ะเสือแขนยาวจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ ยายมัดเสือแขนยาวสิเอาใส่เนาะจ้ะ มันอยู่จ้ะมันอยู่จ้ะพี่น้อง ยายสิเอาใส่ขอเสือเมื่อจ้ะบ่มีแนวใส่คุยเสือจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็มีมีหยังหลายจากยายเอ็มพาเลาะเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกที่ตามเด้อจ้ะ ยายบ่ได้เข้ามาเบิ่งเหิงเลยจ้ะเฮ็ดเผิงเขาใหญ่จ้ะเพิ่นออกขนาดขนาดจ้ะยายก็เก็บเอาแต่โตเก็บได้เนาะจ้ะ ยายบ่เคลียร์บ่หยังจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้ามานขนาดจ้ะจนบ่มีแนวใส่จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า